รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามาสร้างครัวโลก ครัวไทยสู่ครัวโลกให้ได้ สร้างอาหารปลอดภัยนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่า ถึงเป็นเกิดกำเนิดโครงการอิ่มท้องสมองดี เพราะถ้ากินอิ่มนอนหลับ มีสุขภาพดี สมองเราก็จะพัฒนาประเทศชาติไป หรือเราไม่อยากให้เด็กรุ่นหลังนี่พัฒนาประเทศชาติอ่ะ
วันที่ 28 มีนาคม 2564 ที่ร้านอาหารหาดแสงจันทร์ซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ ผู้ช่วยพระท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ในฐานะหัวหน้าคณะสนองปณิธาน 4 ประการ รักษาการหัวหน้ากลุ่มรักเมืองไทยแห่งสุวรรณภูมิ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทพรหมชีวาจำกัด พร้อมด้วยคุณเตือนใจขันติอยู่ ประธานกรรมการบริษัทพรหมชีวาจำกัด เดินทางเข้าพบนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ นายกสมาคม สหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย เพื่อร่วมปรึกษาผลักดันโครงการอิ่มท้องสมองดี ในการนำงบประมาณแก้ไขพิษเศรษฐกิจประเทศไทย หลังต้องประสบปัญหาเพราะวิกฤตไวรัสโควิด -19 โดยทางนายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ได้นำโครงการใหม่คือโครงการ SKV ซึ่งเป็นการที่น้อมนำหลักคำสอนพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทย โดยนายอุทัยสอนหลักทรัพย์ได้กล่าวว่า จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อปี 2563 ส่งผลให้เกิดการกระทบต่อเศรษฐกิจ ห้างร้านกิจการต่างๆ เริ่มทรุดตัว ไปจนถึงปิดกิจการลงอย่างถาวรทำให้มีคนตกงานในเวลานั้น 4-5 ล้านคน แต่พอมาเจอพิษจากโควิด -19 รอบ 2 นี้ทำให้มีคนตกงานว่างงานกว่า 10 ล้านคน ตนเองในฐานะนายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย จึงได้เข้าพบพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อเสนอแนวทางในการสร้างรากฐานเศรษฐกิจ ความยั่งยืนของพี่น้องชาวเกษตรกร โดยได้ยื่นหนังสือของงบประมาณ 100,000 ล้านบาท เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา เพื่อนำไปสร้างระบบน้ำให้ชาวเกษตรกรทั่วประเทศ ในการผลักดันนำพืชผักผลไม้ของเกษตรกร ไปสู่โครงการครัวไทยสู่ครัวโลก ซึ่งเป็นอาหารเป็นพืชผักที่ปลอดภัย และเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมในปีเดียวกันนั่นเอง ที่ประชุมในคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบประมาณดังกล่าว ซึ่งเป็นเงินก้อนแรกมาพัฒนาระบบน้ำให้เกษตรกรไปแล้วกว่า 74,000 หมู่บ้าน โดยนำมาพัฒนาเป็นการขุดบ่อ เพื่อกักเก็บน้ำฝน และปลูกยางรอบคันบ่อ ให้ชาวบ้านสามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดปี นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า จากโครงการที่ตนเองนั้นเคยผลักดันช่วยเกษตรกรได้สำเร็จมาวันนี้ตนเองจึงอยากเสนอโครงการอิ่มท้องสมองดี ซึ่งเป็นโครงการที่น้อมนำเอาพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถเชื่อมต่อจากโครงการข้างต้นได้อย่างดี ไปฟังเสียงนายกสมาคมสมาพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย
มันเริ่มมาจาก โควิดรอบแรก รอบที่แรกเลยนะฮะ ต้น ปี 2563 เกิดระบาดโควิด -19 เนี่ย แล้วก็ทำให้คนตกงานเป็น ตอนนั้นก็แค่ 4-5 ล้านคน ซึ่งขณะนี้มันตั้ง10 กว่าล้านแล้ว ปัญหาเนี่ยทำให้คนว่างงานแล้วก็ไม่มีงานทำทางสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยซึ่งผมเป็นนายกอยู่ ผมก็ไปพบพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะมันมีโครงการที่จะช่วยเสริม เศรษฐกิจฐานรากหรือสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันเกษตรกรและก็พี่น้องเกษตรกร ซึ่งสมัยนั้น ท่าน รองนายกสมคิดจาตุพิทักษ์ได้ทำไว้ ได้กู้เงินมา400,000 ล้านเพื่อจะกระจาย เสริม ความมั่นคงให้แก่พี่น้องเกษตรกรผมเลย ในนามของสถาบันเกษตรกร ผมจึงได้ขอเงินก้อนนี้100,000 ล้านบาท เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะฮะ จะไปสร้าง ระบบน้ำให้พี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศ ไม่ใช่เฉพาะยางอะพืชทุกชนิด เพื่อจะ นำไปทำ สร้างอาหาร จากครัวไทยสู่ครัวโลก ซึ่งเป็นอาหารปลอดภัย ขอไป แล้วเนี่ยปรากฏว่าวันที่ 8 กรกฎาคมที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติมา100,000 ล้าน ตามที่ขอไปเลย โครงการนี้ก็ได้เงินก้อนแรกที่สถาบันเกษตรกรได้ขอไปเนี่ยก็เป็นเงินก้อนแรกที่ได้100,000 ล้านเอามาทำระบบน้ำทั้งประเทศ 74,000 กว่าหมู่บ้าน นะครับเพื่อที่จะสร้างระบบน้ำ ทีนี้ พอผมได้ อนุมัติเงินมาผมก็ทำเรื่องไปถึงหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเช่นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวง อุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุข นะฮะ เพื่อขอความร่วมมือ นะฮะ ในการที่ดำเนินการจัดการให้เป็นระบบ เพราะตามปกติมีน้ำเนี่ยมันไม่ใช่จะทำอะไรได้ มันต้องมีสิ่งประกอบยกตัวอย่างเช่น มี คนที่ตกงานแล้วเนี่ยไม่มีที่ทำกินเนี่ยต้องหาที่ให้เขา เมื่อหาที่ให้เขาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเราทำแบบ เศรษฐกิจพอเพียง พอมีพอกินพอใช้เหลือขายบ้างนิดหน่อยเนี่ย เราควรจะให้เช่าไม่เกินคนละ2 ไร่ ซึ่งได้รับการตอบรับจาก กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเช่น ป่าไม้ ที่ว่างเปล่าในที่ป่าไม้ ที่ ว่างเปล่าในวนอุทยาน ตามพรบ 2562 เขาให้เช่าได้ ผมคุยกับอธิบดีป่าไม้อธิบดีกรม อุทยานแห่งชาติเนี่ยท่านก็บอกว่าพร้อม ในสิ่งเหล่านี้ นะฮะ ถึงขนาดบอกว่าให้เช่าเนี่ย30 ปีเนี่ยให้เช่าไร่ละ25 บาทเท่านั้นเอง เมื่อถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็อยากจะเสนอโครงการซึ่ง ใช้ระบบ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คือเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดโครงการอิ่มท้องสมองดี ไอโครงการอิ่มท้องสมองดีเนี่ยถ้าเรามาฟังเผินๆเนี่ย เอ๊ะทำไมไปเกี่ยวข้องอ่ะ เพราะคนเนี่ยที่ตกงานเนี่ยแล้วก็คนจนในประเทศไทยเนี่ยแล้ว ที่มีปัญหาแล้วผูกคอตายลมฟันตายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากมายกว่า ติดโควิดอีก ดังนั้นเราต้องคำนึงถึงชีวิตของคนยากจนที่เขาไม่มีจะกิน ไม่มีจะกินไม่มีที่ดินทำกิน ถ้ารัฐบาลเข้ามาเอื้อประโยชน์ตรงนี้ให้แก่คนที่ไม่มีที่ดิน ไม่มีที่ทำกินโดยที่ ไม่ให้เช่า แล้วทำ infrastructure ทำสปริงเกอร์ทำบ่อน้ำทำอะไรให้เขาครบเลยใช้ร่วมกัน เป็นเกษตรแปลงใหญ่เป็น smart farmer เขาจะพ้นจากความอดอยาก นะเพราะว่าปกติแล้วคนเราถ้าอิ่มท้องเนี่ย สมองที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติดีแน่ แต่ถ้าตราบใดที่หิวโหยเนี่ย การพัฒนาประเทศชาติคงจะไปล้มเหลวแน่นอน งั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่ออิ่มท้อง เขาก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติสมองเขาก็พัฒนาได้ถ้าเราทำโครงการนี้เข้าไป ส่วน ในเกษตรแปลงใหญ่หรือ smart farmer นี่เราก็สามารถจะไปตั้งโรงงานสมมติ เราปลูกกาแฟ หรือปลูกผักอะไรเงี้ยมาทำอาหารกระป๋อง ก็เอานายทุนที่มันรวยๆอยู่เนี่ยมาพัฒนาช่วยคนจนเอา มาทำถนอมอาหารโครงการอาหารกระป๋องขึ้น แล้วก็ปลอดสารพิษประกาศไปทั่วโลกเลยว่าของเราปลอดภัยจากสารพิษ แล้วก็ สามารถที่จะสร้างอาหาร ขึ้นมา อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเป็นครัวไทยสู่ครัวโลก มาสร้างกันนะครับสร้างประเทศชาติ เพื่อเป็นความหวังของคนรุ่นหลังที่เขาต่อสู้เพื่อชีวิตของเขาเองครับ
ด้านนายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ได้กล่าวทิ้งท้ายว่า ขณะนี้ตนเองได้นำโครงการ SKV หรือ Sufficiency King Value ซึ่งตัว S ย่อมาจากคำว่า Sufficiency ตัว K ย่อมาจากคำว่า King และ V ย่อมาจากคำว่า Value ซึ่งโครงการนี้เป็นการน้อมนำเอาปรัชญาคำสอนด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มาต่อยอดโดยตรง เพื่อนำมาปฏิบัติพัฒนาสนับสนุนโครงการอิ่มท้องสมองดีของท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์ดังข้างต้น ซึ่งจะสามารถทำให้เกษตรกรทุกวงการมาร่วมโครงการมีทั้งในการจัดหาที่ดิน การหาทุนหมุนเวียน หาเครื่องมือ อบรมให้ความรู้ และสามารถสร้างงานสร้างรายได้ ให้กับคนที่ว่างงานนับ10 ล้านคนในตอนนี้ จะทำให้คนที่ตกงาน ค่อยๆทยอยมีงานทำมีที่ทำกิน ตนเองคาดว่าจะใช้เวลาช่วยเหลือประชาชนได้ปีละประมาณมากกว่า 250,000 คน โดยโครงการ SKV ประกอบไปด้วยแผนการ 11 ขั้นตอน ไปฟังเสียงนายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์กัน
SKV เป็นแนวคิดที่จะต่อยอดศาสตร์พระราชา S ก็คือ Sufficiency K ก็คือ King V ก็คือ Value นะครับ Value นะครับ ดังนั้นโครงการนี้ก็เป็นการต่อยอดศาสตร์ของพระราชาพ่อหลวงร.9โดยตรง โดยเป็นโครงการในการน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งใช้แก้ปัญหาเศรษฐกิจมา หลายครั้งแล้วนะครับ ซึ่งชัดเจนเมื่อปี 2540 นั้นตอนยุคนั้นยุคต้มยำกุ้ง ก็ได้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศในขณะนั้น จนบ้านเมืองของเราเดินมาสู่ภาวะปกตินะครับ ยาวนานจนบัดนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องขอน้อมอัญเชิญแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาดำเนินการภายใต้แนวคิด SKV เพื่อที่จะ ทำโครงการอิ่มท้องสมองดีตามที่สมาพันธ์สมาคมชาวสวนยางแห่งประเทศไทย โดยการนำของ ท่านประธานอุทัยสอนหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ซึ่งได้นำเสนอในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เศรษฐกิจโดยให้ เกษตรกรทั้งประเทศทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะชาวสวนยาง ทั้งชาวนาชาวไร่ชาวประมงแรงงาน อื่นๆนะครับ หรือการประมงทะเลและชายฝั่งอย่างนี้เป็นต้น ได้เข้ามาเข้าร่วมโครงการโดยจุดเริ่มต้นในการที่จะเปิดพื้นที่นะครับ เปิดอาชีพ ในเรื่องของการให้ลูกหลานนะครับ คนไทยได้มีโอกาสกลับคืนถิ่นของตัวเอง โดยมีโครงการที่จะสนับสนุนนะครับ ให้กู้ยืมและก็หาเครื่องไม้เครื่องมือให้ โดยมีที่ดินให้ไม่น้อยกว่า 2 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ดินของหน่วยงานภาครัฐ โดย โครงการนี้จะมีระยะเวลาตั้งแต่ปี 2564 ไปถึง 2569 ซึ่งอย่างน้อยที่สุดก็จะเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็ช่วยคนได้ถึง 1,250,000 คนครับ โดยโครงการนี้จะมีการเสนอให้รัฐบาล ซึ่งอนุมัติโครงการมาแล้วประมาณ 100,000 ล้านนะครับได้นำมาดำเนินโครงการประมาณ 80,000 ล้านที่เหลืออีก 20,000 ล้านนั้นจากการเป็นการบริหารของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนและก็ภาค การเกษตรจะร่วมกันในการที่จะเป็นคนดำเนินการบริหารจัดการในโครงการนี้โดยมีระยะเวลาประมาณ 5 ปีนะครับถึง 6 ปีโดยเริ่มต้นที่โครงการแรกคือโครงการสื่อเกษตรออนไลน์ซึ่งมีเม็ดเงินในการที่จะช่วย ทั้งพี่น้องในภาคการเกษตรปัจจุบันและก็ประชาชนในปัจจุบันให้เข้าถึงพื้นที่ตลาดออนไลน์ซึ่งรู้จักจะเรียนรู้การ ซื้อการค้าการขายในตลาดยุคใหม่ซึ่งเขาเรียกว่า New Normal ไม่จำเป็นต้องเดินทางแต่ใช้วิธีการสื่อสารด้วยระบบออนไลน์ ซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันโดยจะร่วมมือกับสถาบันราชภัฏซึ่งมีอยู่ 38 แห่งนะครับเพื่อจะให้ความรู้ให้แก่นักศึกษาในสถาบันราชภัฏเนี่ยนะครับโดยโครงการนี้นี่ประมาณ 40,000 ล้านบาทซึ่งเรามีโครงการเสริมอยู่ในส่วนนี้ด้วยจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีนะครับที่จะสร้างงานนะครับและสินค้าการเกษตรจะผ่านตลาดนัดออนไลน์นี้ไปยังทั่วโลกนะครับจากการลงทุนเพียงแค่ 400 ล้านบาทนะครับในการดำเนินการในแต่ละโครงการโครงการที่ 2 ก็คือในการจัดสรรที่ดิน ให้กับ คนว่างงานเนี่ยนะครับโดย จะใช้เงินวงเงินประมาณ 75,000 ล้านซึ่งเป็นกองทุนให้ยืมนะครับให้พี่น้องได้เข้ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ 1 ที่ดิน 2 ในการที่จะส่งเสริมเม็ดพันธุ์ต้นพันธุ์ 3 ก็คือในการเลี้ยงสัตว์ 4 ในการทำการประมงหรือ 5 คือสร้างอาหารปลอดภัยสร้างอาหารที่จะรับประทานเองเหลือเราก็ส่งขายส่งออกก็ใช้เงินประมาณ 400 ล้านนะครับโครงการที่ 3 เป็นการโครงการเรื่องแผนงานระบบสนับสนุนเส้นทางสู่การเกษตรแปลงใหญ่ซึ่งมีการตั้งมูลงบประมาณโครงการไว้ประมาณ 400 ล้านก็คือจะให้มีการส่วนร่วมในการที่จะสร้าง เกษตรแปลงใหญ่ยกตัวอย่างตอนนี้เรามีพื้นที่ปลูกยางประมาณ 19 ล้านไร่เราก็จะให้มีการปลูกพืชแซมยางหรือสมุนไพรแซมยางหรือพืชอื่นๆซึ่งจะเป็นการบูรณาการยกคุณค่ายกระดับใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างนี้เป็นต้นครับโครงการที่ 4 เป็นการสร้าง แผนในการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการในการผลิตนวัตกรรมจากยางพารานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นการผลิตเรื่องของ ยางไปหุ้ม barrier ซึ่งเป็นอุปกรณ์หนึ่งเวลาที่เราอยู่บนท้องถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับก็จะมีตัว barrier เนี่ยเป็นตัวกันกระแทกกันชนนะครับหรือนะครับทำรองเท้ายางทำถุงมือยางหรือแม้กระทั่งไปทำ wristband ยางซึ่งเป็น สามารถจะป้องกันยุงได้ดังนั้นการที่จะส่งเสริมโรงงานนี้ให้มีการผลิตเรื่องของโรงงานที่จะทำรูปแบบของการสร้างนวัตกรรมยางครบวงจรเนี่ยใช้วงเงินประมาณ 1,400 ล้านนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 ปีเช่นเดียวกันเป็นการให้กู้ยืมนะครับ โครงการที่ 5 ก็คือแผนงานโครงการที่จะสร้างครัวไทยสู่ครัวโลกก็จะมีงบประมาณประมาณ 40,000 ล้านนะครับก็มีการบูรณาการเช่นเดียวกันครับทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคของการเกษตรมาร่วมคิดร่วมทำนะครับโครงการที่ 6 ก็เป็นโครงการแผนงานครัวพอเพียงครัวปลอดภัยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับเป็นการสร้างพื้นฐานตั้งแต่ บ้าน ชุมชนนะครับแล้วก็ ในสังคมส่วนรวมซึ่งอยู่ในจังหวัดนั้นๆด้วยโดยโครงการนี้จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่านเป็นประธานด้วยเพื่อจะดูแลความปลอดภัยในเรื่องของอาหารในการที่จะสร้างครัวในการที่จะปลูกผักซึ่งเป็นผักที่ปลอดสารพิษนอกจากปลอดสารพิษแล้วเราจะ เชื่อมประสานกับองค์กรสำคัญระดับโลกไม่ว่าจะเป็นองค์การซึ่งรับรองเป็น IFOAM อย่างนี้นะครับซึ่งสามารถจะนำส่งออกอย่างยุโรปได้ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันก็ใช้งบประมาณประมาณ 40,000 ล้านเป็นการให้พี่น้องประชาชนไปกู้ยืมเพื่อที่จะไปสร้างครัวปลอดภัยของตัวเองครับโครงการต่อมาก็คือเป็นโครงการครัวรักษาโรคโครงการครัวรักษาโรคอาหารเป็นยาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญครับซึ่งจะเป็นการรับประทานอาหารเป็นยาหรือสมุนไพรเป็นยารับประทานยาปฏิชีวนะซึ่งมันเป็นการสะสมนะครับซึ่งมันเป็นอันตรายต่อมาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ในระบบของร่างกายอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะส่งเสริมให้มีเป็นการนะครับสร้างเรื่องโครงการนี้คือครัวรักษาโรคอาหารเป็นยาโดยจะร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายซึ่งเป็นโรงพยาบาลแล้วเป็นแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยให้มาช่วยกันให้รณรงค์มีจิตสำนึกที่จะกลับมาใช้เรื่องของพืชสมุนไพรของไทยจะมาพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นสมุนไพรที่ดีอันดับหนึ่งของโลกได้ด้วยกายภาพและด้วยศักยภาพของคนไทยครับก็ใช้งบประมาณประมาณ400 ล้านบาทเช่นเดียวกันครับโครงการต่อมาก็เป็นโครงการแผนงานผลิตและการแปรรูปพืชสมุนไพรซึ่งแน่นอนครับในขณะนี้เรามีอาหารเสริมอะไรต่างๆมากมายแต่ไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการที่เป็นยารักษาโรคเป็นเพียงอาหารเสริมและเครื่องสำอางวันนี้เราต้องมาพัฒนาต้องร่วมมือกับเครือข่ายของโรงพยาบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องมีโรงพยาบาลอภัยภูเบศรอย่างนี้เป็นต้นแบบเพื่อจะมาขยายให้ฐานให้องค์ความรู้เราก็จะมีการพัฒนาต่อยอดไปสู่งานวิจัยซึ่งจะมารองรับและสร้างโรงงานซึ่งเป็นยาสมุนไพรที่รักษากันเองในท้องถิ่นก็ได้และสามารถจะส่งออกไปยังพื้นที่ในเพื่อนบ้านของเราทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ในเอเชียด้วยการที่ 9 คือการแปรรูปนะครับ เขาเรียกอาหารเข้าสู่ เป็นอาหารปลอดสารพิษนะครับเป็นอาหารที่มีการพัฒนาต่อไปก็จะมีบรรจุภัณฑ์ต่างๆเป็นแพคเกจิ้งต่างๆซึ่งเป็นอาหารปลอดสารพิษมาจะพัฒนาเป็นการผลิตอาหารซึ่งเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันและมีความสะอาดปลอดภัย แล้วสามารถที่จะสร้างเป็นอุตสาหกรรมดังนั้นโครงการเหล่านี้จะต่อเชื่อมกันทุกโครงการ นะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้ครัวไทยสู่ครัวโลกอย่างแท้จริงครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างแผนการตลาดรองรับสำหรับการนำผลิตผลด้านการเกษตรมาร่วมกันในการที่จะพัฒนาไปปลูก พืช ร่วมยางนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรตัวอื่นๆนะครับซึ่งเราจะมีที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดจะมาให้คำแนะนำนะครับก่อนที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูกอะไรลงไปควรจะต้องมีตลาดรองรับซึ่งมี contract farming นั่นเองมีการตกลงซื้อขายกันล่วงหน้าก่อนที่จะลงมือการปลูกนะครับเพื่อให้การปลูกนั้นมีการส่งขายตั้งแต่กลางต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างครบขบวนอย่างนี้เป็นต้นครับดังนั้นการวางแผนเรื่องการตลาดเป็นหัวใจสำคัญซึ่งอยู่ในแผนงานโครงการนี้ด้วยใช้งบประมาณประมาณ400 ล้านนะครับแผนงานสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องเก่าสำหรับประเทศอื่นๆแล้วที่เขาเริ่มทำกันแล้วก็คือเรื่องของแผนการคาร์บอนเครดิตเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อความมั่นคงธรรมชาติ แน่นอนครับโครงการนี้วันนี้ท่านประธานอุทัยท่าน ได้มีบัญชาว่าไปรวบรวมดูที่ภาคอีสานมี 20 จังหวัดให้รวบรวมอีสานทั้งหมดที่ปลูกยางก็ดีปลูกไม้ยืนต้นก็ดีให้รวบรวมนะครับที่จะเป็นคาร์บอนซึ่งจะเป็นเครดิตเพื่อจะนำนะครับคาร์บอนนี้ไปขายยังต่างประเทศที่มีความต้องการวันนี้เราก็คงจะนำคืนสู่โครงการอีสานเขียวภาค 2 เริ่มต้นจากการเข้าไปนะครับทำความรู้ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนภาคการเกษตรที่มีต้นไม้นะครับ ในพื้นที่ไร่ของตัวเองในพื้นที่ประกอบอาชีพของตัวเองหรือแม้กระทั่งพื้นที่ซึ่งมีการปลูกเสริมเพิ่มขึ้นใหม่นะครับเราก็จะเข้าไปรวบรวมนะครับตัวคาร์บอนเครดิตนี้มาฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับก็ขอความเมตตาไปยังพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับและพระท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนะครับตลอดจนผู้เกี่ยวข้องนะครับได้โปรดเมตตาได้อนุเคราะห์อนุมัติโครงการนี้ให้เป็นรูปธรรมเพื่อจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตโควิดนี้